สิ่งที่กลัวคือคำทำนายต่อจากนี้หมอปลายเตือนเรื่องไฟตั้งแต่ก่อนบวชช่วงครึ่งปีหลัง เหตุสลดเสียชีวิตล่าสุด 14 ศพ มีผู้บาดเจ็บหลายสิบราย จากกรณีเหตุการณ์ไฟไหม้ผับเมาท์เทนบี ริมถนนสายสุขุมวิท อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เมื่อเวลาประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ซึ่งผู้เสียชีวิตล่าสุด 14 ศพ และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบราย โดยเมื่อย้อนฟังคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ เคยเตือนในช่วงครึ่งปีหลังไว้ว่า สิ่งที่กลัวนั่นก็คือกลัวเรื่องน้ำ แต่ไม่รู้น้ำอะไร จะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้ว ไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆที่ควันขโมงได้พอสมควร หรือโรงงาน แต่ไม่ใช่พื้นที่ป่า เลยมองว่าเหมือนเป็นที่เล็กๆ ช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อย ส่วนเรื่องน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝน และน้ำที่เก็บไม่ดี น้ำทะลัก น้ำนองจะมาอีก ปัญหาเดิมๆช่วงตุลาคมและพฤศจิกายน จะมีปัญหาการศึกษาการท่องเที่ยวที่คนจะเริ่มหันมาโทษการจัดการ ความปลอดภัยไม่ดี ถ้าท่านพูดเรื่องความปลอดภัย เรื่องคนไปเที่ยว หรือต่างชาติเข้ามาแล้วมีการเสียชีวิต หรือมีเหตุอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้น ที่เห็นอีกรอบก็คือเรื่องเครื่องบิน ช่วงประมาณปลายปี การบินมีปัญหา เครื่องบินมีเหตุ มีถี่ๆประมาณ 3-4 เรื่อง ทั้งในและนอกประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ